เร็วค่ะข่าว
โอ้ย
ข่าวจะเข้าแล้วพี่ตา
มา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 เอา
มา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 
เดี๋ยวมีธุระต่อ
เดี๋ยวมีธุระต่อ
ร้านที่ไปจับมาพี่
ธุระนี่เรื่องยังไง
แป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะ แป๊บนึงนะคะ
มา อ้าว
รบกวนสอบถามความคืบหน้าในการประชุมวันนี้หน่อยค่ะมีการเน้นย้ำอะไรยังไงบ้างเรื่องการออกหมายจับ
ก็ประชุมประชุมกันห้าเรื่องนะครับห้าเรื่องนะครับห้าเรื่องที่เราเรารับมาดำเนินการ นะครับก็ มีความคืบหน้าเป็นลำดับนะครับ นะครับเรื่องแรกก็คงเป็นเรื่องของของกฤษอนงค์นะครับกฤษอนงค์ที่เรา เรา ทำ พยานหลักฐานหรือข้อมูลต่างๆเนี่ยไปแล้วประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคิดว่าน่าจะมีความชัดเจนในอาทิตย์นี้นะครับ
ชัดเจนคือหมายความว่าออกหมายจับ
ก็มีความชัดเจนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว เราบอกไม่ได้นะครับว่ามีความชัดเจนในอาทิตย์นี้นะครับ
อันนี้เป็นเรื่องของไอไอคอนที่ตกทรัพย์หรือว่าเป็นเรื่องของล่าสุดคะ
ใช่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 คิดเอาเรื่องเรื่องแรกก่อนเรื่องที่ตก อ่ากันโชคทรัพย์ ดิไอคอนนะครับ
แล้วเรื่องที่คลิปจากคลิปที่มีการร่วมกันโชคทรัพย์อะไร
อ่า ฟิล์มใช่ไหม
ไม่จะลงด้วยนะคุณโอเกียนงก่อนเนี่ย
กฤษอนงค์ด้วยเรื่องใหม่นะคะ
เรื่องใหม่ฟิล์มกับกฤษอนงค์ใช่ไหมอ่า ฟิล์มกฤษอนงค์เนี่ยอ่าณณ ณตอนนี้นะครับ ทนายของ คุณหนุ่มกรรชัยได้มา ร้องทุกข์ ให้ดำเนินคดี กับกฤษอนงค์ นะครับกับคุณฟิล์มรัฐภูมิ นะครับ อันนี้กองกองกำกับการหนึ่งรับผิดชอบไปนะครับแล้วก็ เมื่อกี้ได้ประสานกับทนายบอสพรนะครับเดี๋ยวจะให้ นำหลักฐาน และคลิปต่างๆมาร้องทุกข์แจ้งความดำเนินคดี ในข้อหา พยายามฉ้อโกงนะครับอีกหนึ่งคดี
ทั้งคู่เลยใช่ไหมครับ
ทั้งคู่ครับทั้งคู่
กองกองหนึ่งนี่ปหรือปปป
กองหนึ่ง กองหนึ่งปอ
ที่ กองหนึ่งป
ครับ
แสดงว่ากิจอนงค์ก็น่าจะโดนสองหมายแล้วนะ
ตอนนี้มีมีมีสองหมาย นะครับแต่ อีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวขอคุยกับทนายอีกเรื่องหนึ่งมีมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็
อยู่ระหว่างพิจารณา
เป็นการ จ้างงานกันแล้วไม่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 ไปไปบัตรหน้าที่ตามที่ ที่จ้างกันไว้นะครับ
อ๋อมีอีกเรื่อง
มีเรื่องหนึ่งมีเรื่องหนึ่งแต่
นี่ของใครครับท่าน
ก็เป็นเรื่องของกฤษอนงค์ครับ
เท่ากับสามเรื่อง
ครับ อันนี้ยังยังไม่ยังเรายังไม่เอามารวมอยู่ในห้าเรื่องนี้เพราะว่า ได้คุยกับทนายแล้วก็ก็มีการจ่ายเงินไปแล้วแต่ยังไม่ไม่ทำอะไรเลยนะก็ก็ถือว่า อาจจะเข้าฉ้อโกงหรือเปล่า
แล้วมีความชัดเจนเรื่องนี้ยังครับรวบรวมพยานหลักฐานหรือว่ายังไม่มีการตั้งเรื่อง
นะครับ เรื่อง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 ที่มีการจ่ายเงินไปแล้วเนี่ยอีกเรื่องเรื่องเรื่องที่สามเนี่ยยังไม่ยัง รอทนายเอาเอาข้อมูลมาก่อนครับ
ทนายฝั่งไหน
ทนายฝั่งบอสพรนะครับ
ครับ
แสดงว่าหมายที่ชัดเจนที่ค่อนข้างจะได้คืออันแรกที่เป็นโชคทรัพย์เลย
ครับการโชคทรัพย์นี่น่าจะมีความชัดเจนภายในอาทิตย์นี้นะครับ
แต่ความชัดเจนภายในอาทิตย์นี้ถึงขั้นออกหมายจับได้ยังครับท่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องนี้ขอให้พนักงานสอบสวนดำเนินการนะครับ
หลายคนมองว่าล่าช้าตอนนี้ติดขัดหรือมีอุปสรรค
ไม่มีฮะไม่มีฮะ อ่าวันนี้คุยจบแล้วครับว่า ว่าอ่าเคส เคสกฤษอนงค์น่าจะอ่ามีการบังคับใช้กฎหมายภายในอาทิตย์นี้นะครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็น เคสของ คุณเอกสายไหมครับก็ก็น่าจะมีความชัดเจนในอาทิตย์หน้า ครับ
อย่างคุณคุณกฤษอนงค์มีการออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่ามันเป็นการดำเนินการคืนเงินให้ผู้เสียหายเขาเป็นคนเคลียร์อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
มันจะช่วยหักล้างอะไรได้บ้างไหมคะพวกนี้
มันมันมีหลายเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไอ้ไอ้ไอ้เรื่องของการคืนเงินสิบล้านกับผู้เสียหายเนี่ย นะครับมันมันก็เป็นเป็นเรื่องหนึ่งที่เขาไม่ค่อย ทางบริษัทเนี่ย อ่าไม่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 มีความพอใจในเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับแต่ไอ้เรื่องที่มีปัญหาที่เขามาแจ้งเนี่ยคือเรื่องของการ อ่า กระโชกทรัพย์เงินสามแสนกับสี่แสนห้านะครับแยกกันครับแยกคนละเรื่องกัน
กฤษอนงค์ที่ท่านบอกว่าจะมีความชัดเจนในที่มีภายในสี่สิบแปดชั่วโมงหรือเจ็ดสิบสองชั่วโมงเลยนะครับท่าน
ก็ในอาทิตย์นี้นะ
ก็เหลือสามวันทั้งหมด
น่าจะได้ไปลอยกระทงกันมั้ง นะโอเคโอเค
ได้ได้เวลากระทงไหม
ลอยที่ไหน
ไม่รู้ตรงนี้ก็มีเนี่ยด้านข้างเนรมิตเนี่ยนะ
ข้อหาอะไรบ้างฮะ
นักข่าวจะไม่ได้รอดู
ข้อหาอะไรที่เตรียมมาให้
เออก็กรรโชกทรัพย์ครับกรรโชกทรัพย์
โชคทรัพย์
ครับ
หมายความได้เวลากระทงออนกฤษอนงค์ไม่ได้ลอยกระทงหรือพวกผมได้ลอยกระทงครับ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ตอบไม่ได้นะครับก็ก็มีความชัดเจนนะครับ
แล้วส่วนของคุณฟิล์มนะคะดำเนินการตรวจสอบไปถึงตอน
คุณฟิล์มเนี่ยนะครับเรา เราเราเราคุยกับทาง ทางทนายของของคุณบอสพรแล้วนะครับ ยืนยันว่าจะดำเนินคดี นะครับตอนนี้รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด ตั้งเรื่องอยู่ก็คงไม่ยากเย็นอะไรเรื่องนี้นะครับเพราะ เพราะ เราเราได้สอบข้อมูลไว้เบื้องต้นแล้วนะครับว่าพฤติกรรมอะไรเป็นยังไงตอนนี้มันมีคลิป ออกมาคลิปเต็มด้วยนะครับแล้วก็ ในเรื่องของในเรื่องของพยานหลักฐานที่ต้องสอบสอบปากอื่นๆที่ ที่ อยู่ในที่เกิดเหตุอีก นะครับอีก สามสี่ ปากครับก็ก็คงจะ ดำเนินการได้นะครับ
แต่คุณฟิล์มมีการแถลงข่าวบอกว่าคลิปเป็นคลิปตัดต่อท่านได้ฟังทั้งหมดหรือยังคะเป็นตัดต่อหรือไม่คะ
ไม่ไม่ไม่ตัดต่อให้เป็นคลิปเต็มฮะ
แสดงว่าที่ออกมาแถลงข่าวก็โกหกเหรอคะ
ก็ อ่าผมผมมองว่าคลิปเต็มเนี่ยที่เขาตัดต่อมาทีละช่วงช่วงช่วงเนี่ย พอไปรวมกันก็คือคลิปอันเดียวกันนะครับคลิปอันเดียวกัน นะครับ
จากข้อมูลที่ได้มาเนี่ยกฤษอนงค์กับวินเนี่ยมีการหลอกบอสคนอื่นอีกไหมครับท่าน
เอาเฉพาะตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเยอะไปนะเอาเฉพาะตรงนี้ก่อน
หนุ่มหนุ่มกรรชัยมอบให้ทนายมาแล้วตัวเองต้องมาให้ปากคำนะ
นะครับ มาครับเดี๋ยวเรียกมา
เดี๋ยวเรียกมาวันไหนยังไม่รู้นะ
ครับ อ่า
หรือนัดมาเงียบๆ
ผมผมให้ ผมให้เรียกได้เลยนะครับ
เรียกได้เลย
เพราะว่าผมเมื่อเช้านี้ก็คุยกับพี่หนุ่มเหมือนกัน
ครับ
พี่หนุ่มบอกพร้อมที่จะมาให้ให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวน เรียกได้ตลอด
แต่ยังไม่ได้นัดใช่ไหมคะ
นะครับ
ยังไม่ได้นัดวันใช่ไหมคะ
เรียกได้เลยนะครับบอกบอกพนักงานสอบสวนแล้ว
ท่านคะ
มีเวลาก็เรียกได้เลย
เบื้องต้นของกรณีของคุณฟิล์มเนี่ยค่ะ น่าจะเข้าข่ายฐานความผิดอะไร
คุณฟิล์มเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของ อ่า เป็นการมาจะ มาฟอกขาวพยายามปลอบโลมให้ให้ให้มีการจ่ายเงิน นะครับแล้วเอาข้อมูลเนี่ยข้อมูลเนี่ยอันเป็นเท็จ ข้อมูลเป็นเท็จก็คือการเอาข้อมูลว่าได้พูดคุยกับ คุณหนุ่มกรรชัยแล้ว นะครับเรียบร้อยแล้วนัดหมายแล้วทำอะไรเรียบร้อยแล้วเพียงแต่เอา เอาคุณ คุณบอสพรเนี่ยไปออกรายการแล้วก็จะต้องทำตามคลิปเนี้ยซึ่งจริงๆไม่มีไม่มีเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นเลยเป็นเป็นการอุปโลกหรือพูดขึ้นมาเองเพื่อที่จะให้เหยื่อตายใจเพราะฉะนั้นมันก็เลย จะไปเข้าเรื่องฉ้อโกงนะครับพยายามฉ้อโกงครับนะครับ
พยายามหลอกล่ออะไรเงี้ย
ก็จะได้รับโทษสองในสามของคดีฉ้อโกงนะครับ
โทษถึงขั้นออกหมายจับได้เลยใช่ไหมครับ
เราเราคุยกันแล้วว่ามันแค่สามแสนก็อาจจะเรียกมาแจ้งข้อกล่าวหานะครับ
จะข้อหา
ครับครับครับ
แล้วในของคุณหนุ่มเนี่ยมีเรื่องหมิ่นประมาทด้วยไหมครับ ของคุณหนุ่มเนี่ยทนายบอกมีแจ้งเป็นหมิ่นประมาทด้วย
ก็ก็ก็นั่นด้วยนะครับก็ ด้วย
ในส่วนของคุณฟิล์มเห็นบอกว่าไม่ใช่แค่ยี่สิบล้านแต่มันมากกว่านั้นถึงหกสิบล้านตรงนี้มีข้อมูลไหมคะของตำรวจ
หกสิบล้านไม่
ใช่ค่ะ
ไม่มีนะไม่มีนะ
คุณอี้แทนคุณออกมาให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าว
ไม่มีนะไม่มี
ของ
ก็ถ้าถ้าคุณอี้มีก็ขอให้เอาหลักฐานมานะครับเรากำลังทำเรื่องนี้อยู่
อย่างนี้ถ้าท่านบอกว่าเป็นการฟอกขาวอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นกระบวนการเดียวกันสิครับ
คือคือเราจะบอกว่า ผู้หวังดีหรือชมรมต่างๆที่ช่วยเหลือสังคมเนี่ย บางทีก็เป็นนางฟ้านะ บางทีก็เป็นมารนะ ไม่รู้ว่าเขาจะแสดงตนตอนไหนเป็นนางฟ้าเป็นมารนะครับก็ ก็อยากจะบอกพี่น้องประชาชน การจะใช้บริการใคร หรือการจะให้ใครช่วยเหลือ ท่าน ท่านมาพบกับเจ้าที่ตำรวจเลยจะดีกว่าเพราะไม่งั้นท่านอาจจะ ถูกเรียก เอาเงินบางส่วนไปเองด้วยกี่เปอร์เซ็นต์นะหรือ ท่านอาจจะตกเป็นเป็นเหยื่อในการที่ ทำให้ว่าเมื่อจบเรื่องแล้วเขาก็ยังมาตีเอาทรัพย์อีกอะไรพวกนี้นะครับก็ก็ ก็อยากเตือนพี่น้องประชาชนจะทำอะไรก็ต้อง อ่าปรึกษาให้ดีนะครับนะครับปรึกษาแล้วก็ไปไต่ตองให้ดีนะครับว่า มาตรงไหนอะไรยังไงมันจะปลอดภัยกับตัวเอง นะครับ
กรณีของคุณสามารถตอนนี้มีความคืบหน้าไหมคะ
คุณสามารถนะครับก็อะไรยังไงมันจะปลอดภัยกับตัวเอง นะครับ
กรณีของคุณสามารถตอนนี้มีความคืบหน้าไหมคะ
คุณสามารถนะครับก็มี เราเราเรารอเรารอหนังสือชี้แจงการการแต่งตั้งทั้งหมดพร้อมไอ้นั่นพร้อมกับ การการปลด นะครับแล้วก็ รอเรื่องเส้นเงิน ก็ก็กำลังเร่งอยู่ครับ
หนังสือจากพรรคเหรอ
หนังสือจากตั้งแต่เขาดำรงตำแหน่งทางการเมืองเพราะว่ามีผลกับเรื่องของการ เรียกทรัพย์ถ้ามันเป็นความผิดอาญาแผ่นดินเนี่ยเดี๋ยวเจ้าที่ก็น่าจะจะ ดำเนินการได้เองนะครับแต่ถ้าเป็นเป็นเรื่องของ อ่าให้โดยเสน่หาหรืออะไรพวกนี้มันมันไม่ วัดพรเขาไม่เอาเรื่องมันก็ยากที่จะไปดำเนินการแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะทำ ถ้ามันถ้าถ้าพบแล้วสิ่งหนึ่งที่เราจะตั้งทำก็คือการ รายงานข้อเท็จจริงทั้งหมดที่ที่เราตรวจสอบจาก statement และจากบัญชีต่างๆเนี่ยที่ที่ พันไปยังคุณแม่ของคุณสามารถและสามารถเนี่ย ก็ส่งไปที่ ดี เอส ไอ นะครับ
ตำรวจมีความกังวลใจไหมครับคุณฟิล์มมันก็อยู่ในสังกัดพรรคการเมืองคุณฟิล์มอยู่ครับ
คือคือต้องบอกนะครับว่า เจ้าที่ตำรวจไม่ได้กังวลใจอะไรในการทำงานอันนี้ เรา เรา ต้องการทำทุกอย่างให้ ให้โปร่งใสชัดเจนตรวจสอบได้นะครับ การการที่ดำเนินกับใครเนี่ยมันทุกคนก็อยู่ภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำไปเราไม่ได้เป็นการกลั่นแกล้ง นะเราทำไปตามพยานหลักฐานข้อเท็จจริงเพราะฉะนั้นคงไม่ไม่มีคำว่ากลัวออกมาจาก การทำงานนะครับแล้วก็ท่านผบตรท่านผู้บัญชาการเนี่ย ท่านเน้นย้ำมาเรื่องนี้ต้องต้องชัดเจน แล้วก็ชี้แจงสังคมได้ นะครับแล้วการทำพวกนี้ก็ต้องรายงานถึงตลด้วยว่ามีความคืบหน้าอะไรยังไงเพราะฉะนั้น อ่ามันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องของการปัดกวาด ปัดกวาด บ้านเมืองให้มันดีขึ้นนะครับ ว่ากลุ่มก้อนต่างๆชมรมต่างๆอินฟูต่างๆเพจต่างๆแม้กระทั่งกลุ่มช่วยเหลือประชาชนต่างๆเนี่ยที่มันเกิดขึ้นมากมายเนี่ย มันมีทั้งทั้งดีทั้งไม่ดีนะครับทั้งที่ทำจริงทั้งที่ไม่ทำจริงอะไรพวกนี้เราเราควรที่จะต้อง ปัดกวาดเรื่องพวกนี้นะครับ
อย่างนี้เราจะเข้าไปคุยกับบอสปันทำไงคะเรื่องคลิปเสียง
พนักงานสอบสวน วันวันนี้ณขนาดนี้ก็กำลังสอบวัดพรอยู่ณขนาดนี้เมื่อกี้คุยอยู่ก็ติดต่ออยู่ก็กำลังกำลังสอบอยู่ทุกคนกำลังสอบพยานทุกคนที่เกี่ยวข้องนะครับ
กฤษอนงค์เนี่ยบอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทั้งหมดมันกี่กี่กระทง ตอนนี้กี่กรรมที่เขา เขาน่าจะโดน
ตอนตอนนี้แค่กระโชกทรัพย์
ถูกทรัพย์อย่างเดียว
ครับครับ นะครับ
เหลือคืบหน้าสุดใช่ไหมครับท่าน
ส่วนส่วนคดีอื่นอย่าว่าเพราะว่ามันมันต่างกรรมต่างวาระเดี๋ยวว่าทีคดีไป
แยกไป
ครับครับ
เรื่องที่หก
ครับ มีอะไรไหม
คุณกฤษอนงค์ในกรณีที่คิดร่วมกับว่าฟิล์มก็อยู่ในศาลแขวงก็อาจจะเรียกแจ้งข้อหา
อ้าว ก็เราตั้งใจว่าถ้าเป็นศาลแขวงเราคงจะเรียกมาแจ้งข้อหานะครับ
ซึ่งอาจจะมีข้อหาเข้าข่ายเดียวกับคุณฟิล์มคือพยายามฉ้อโกง
ข้อหาเดียวกัน ข้อหาเดียวกันนะครับ นะครับมีอะไรไหมครับ
เป็นการออกหมายเรียกใช่ไหมคะไม่ได้ออกหมายจับ
ก็คงเรียกมาแจ้งข้อหานะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ